สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้มาอัปเดตนะสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับสงครามในยูเครนนะครับก็มาดูข้อมูลนะเชิงเทคนิคกันนะทางอาวุธยุทโธปกรณ์แล้วก็ในสมรภูมิรบจริงนะครับในยูเครนนะครับโดยก่อนที่จะมีการรุกโต้กลับของทางยูเครนนะครับก็มีการกล่าวถึงนะรถถังชั้นนำนะของยุโรปนะครับที่ทางยูเครนต้องการนะคือรถถัง Leopard สองนะซึ่งทางยูเครนเนี่ยเป็นที่ต้องการนะครับเพื่อจะนำมานะสู้กับรัสเซียเพื่อจะชิงคืนพื้นที่นะที่ทางรัสเซียผนวกไปโดยเฉพาะดินแดนทางภาคตะวันออกนะครับอย่างเช่นลูฮานส์กับโดเนสนะครับมันก็เป็นที่กล่าวขันกล่าวขานถึงนะครับถึงรถถังชั้นนำ Leopard สองเนี่ยของเยอรมันนะครับว่าโอ้โหเจ๋งอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมจึงนำมาเทียบสเปคกันนะระหว่าง Leopard สองนะครับกับ ที สิบสี่ Armata นะของทางรัสเซียซึ่งถ้าเทียบสเปคกันแล้วเนี่ยต้องบอกว่า Armata ที สิบสี่ เนี่ยน่าจะเหนือกว่านะด้วยสมรรถนะของกำลังเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ขนาดน้ำหนักที่เบากว่าเคลื่อนที่ได้คล่องตัวกว่านะถ้าเจอกันก็มีโอกาสนะครับที่ Armata ที สิบสี่ เนี่ยจะชนะมีชัยนะครับก็มีการเปรียบเทียบนะสเปคนะข้อมูลเชิงเทคนิคกันนะแล้วก็มีการเปรียบเทียบนะครับรถถัง Challenger สองนะของทางอังกฤษนะที่ส่งเข้ามากับ Armata ที สิบสี่ ด้วยนะครับก็เปรียบเทียบกันนะเพราะว่าคาดนะว่าจะมีการเจอกันระหว่างรถถังนะของทางยูเครนนะที่นำเข้าจากเยอรมันนะครับ Leopard สองแล้วก็นำเข้าจากอังกฤษนะครับนะ Challenger สองนะเจอกับ Armata ที สิบสี่ ของรัสเซียนะครับแต่เข้าจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับปรากฏว่านะรถถัง Leopard สองเนี่ยนะครับนะที่เข้ามาสู่สมรภูมิยูเครนเนี่ยนะมันกลับกลายเป็นไม่ใช่นะไปเจอกับไอตัวรถถัง Armata ที สิบสี่ ของรัสเซียนะตอนแรกก็นึกว่าการรุกโต้กลับนะของทางยูเครนเนี่ยน่าจะน่ากลัวนะครับมีชัยเหนือรัสเซียได้ง่ายนะเพราะว่าโอ้โหได้ยินสมรรถนะประสิทธิภาพของรถถัง Leopard สองเนี่ยดูแล้วมันน่าเกรงขามโหยิ่งข่าวที่ออกมาแบบนะมีการเงียบเสียงด้วยนะครับแต่พอออกมาโชว์ได้ไม่ถึงสองอาทิตย์นะครับก็เห็นซากของรถถังนะไม่ว่าจะเป็น Leopard สองนะครับหรือว่า Challenger สองนะครับหรือแม้แต่รถหุ้มเกราะนะของสหรัฐนะครับอย่างแบตรี่นะครับเงี้ยนะก็กลายเป็นซากไปนะอยู่ในเพลิงนะอยู่ในกองขี้เถ้านะเศษเหล็กนะครับจึงทำให้ยกแรกนะครับถ้ามองแล้วนะสมรภูมิยูเครนในการรุกโต้กลับยกแรกที่ผ่านมาประมาณ สองถึงสาม เดือนเนี่ยนะก็จะพบว่ารถถังเยอรมันนะ Leopard นะครับเมื่อเจอกับไอ้ของจริงเนี่ยมันไม่ใช่เป็นตัวรถถังนะครับแต่อาจจะบอกว่าเจอกับเจ้าจระเข้บินนะครับ ไอ เค เอ ห้าสิบสอง นะครับแต่หลักฐานก็ยังไม่ชัดนะครับนะเพราะว่า สิ่งที่เห็นชัดๆนะจากกล้องวิดีโอเนี่ยนะมันไม่ใช่โดนไอ้จรวดขีปนาวุธนะครับจาก เค เอ ห้าสิบสอง นะแต่ที่ผมเห็นกับตาเองเนี่ยคือมันไปเจอเข้ากับไอ้โดรนกามิกาเซ่นะครับไอ้โดรนพีชีพนะของทางด้านรัสเซียเนี่ยที่ชื่อว่า Lancet ทรี เข้าไปจังๆนะหลายครั้งหลายหนนะที่ได้รับชมนะ มันซากรถถัง Leopard สอง หรือว่า Challenger สอง นะที่เจอเข้ากับ Lancet ทรี นะของรัสเซียโดนกามิกาเซ่พีชีพเนี่ย ก็ต้องบอกได้เลยว่านะครับนะการรุกโต้กลับยกแรกนะของยูเครนที่ผ่านมาเนี่ยนะต้องบอกว่ารถถังเยอรมัน Leopard เนี่ยนะครับน็อกนะครับ เห็นภาพชัดเจนนะครับว่าซากเศษเหล็กนะครับเถ้าถ่านควันไฟบนรถถังนะครับก็เป็นเครื่องพิสูจน์อย่างชัดเจนนะครับว่า โดรน Lancet ของรัสเซียเนี่ยนะชนะน็อกนะครับในยกแรกนะครับ สิ่งที่น่าสนใจต่อไปก็คือว่ายกสองนะของการรุกโต้กลับของยูเครนเนี่ย ได้รถถังสหรัฐนะครับ Abram เอ วัน มานะก็ข่าวว่ามาถึงแล้วนะครับในยูเครนนะครับนะเตรียมเข้าประจำสมรภูมิรบเนี่ยน่าสนใจนะครับเพราะผมก็เชื่อว่าไม่น่าจะเป็นการประจันบานระหว่างรถถังกับรถถังเพราะฉะนั้น Abram เอ็ม วัน เนี่ยรอบนี้นะครับถ้าเจอกับ Lancet ทรี เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับน่าติดตามจริงๆอันนี้เราพูดถึงข้อมูลเชิงเทคนิคนะครับกับในสมรภูมิรบจริงนะเราก็ต้องดูที่สมรภูมิรบจริงนั่นแหละครับก็ติดตามดูกันต่อไปนะครับข้อมูลทางอาวุธอุปกรณ์นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ